ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะ อันนี้คือหน้าที่ทากันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บผมก่อนเลยนะคะ อันดับแรกในคลิปนะคะ ก็มาดูว่าได้พูดอะไรไปบ้าง เพราะว่าจำไม่หมดจริงๆ ก็เลยเดี๋ยวพากย์ใหม่ละกันนะคะ อันนี้ก็คือดินสอเขียนคิ้วค่ะ ไม่ได้เหลานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ขี้เกียจทำไปเลยค่ะ เขียนเขียนตึ๊ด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 ข้างนี้นะคะ แล้วก็เช็คดูว่ามันแบบเรียบร้อยไหมนะคะเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะมันไม่มีความเป๊ะปัง เพื่อให้มันเป๊ะปังมากขึ้นก็เกลี่ยเกลี่ยไปค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะตึ๊ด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 เขียนไปเลยนะคะ ปัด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  แล้วก็เช็ดกระจกเท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทาทาไปเลยนะคะ มีอะไรให้ทาก็ทาไปเลยค่ะ แต่วันนี้เราอยากให้แบบในธีมส้มๆนะคะ เป็นธีมแซลมอนค่ะ สวยๆเบาๆนะคะ แล้วก็ทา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 ไปเลยนะคะ มีความส้มๆ ทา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 กากเพชรนิดนึงนะคะ ทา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 ไปค่ะ และเนื่องจากนะคะ ทุกคนเราเป็นคนชอบความวิ้งมาก และตัวนี้ให้ความวิ้งดีมาก ดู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 มีความวิ้งแบบดีจังเลยอ่ะ มันวิ้งแบบดีสุดไปเลยนะคะ ทาทาไปเลยค่ะและเนื่องจากใต้ตาเราดำนะคะ เราก็โบะโบะโบะไปเลยนะคะ ทั้งสองข้าง ต่อไปค่ะกรีดอายไลเนอร์กันหน่อยเดียวแล้วก็มากรีดที่หางตานะคะ เราจะชอบกรีดแค่หางตาพอนะคะ เพื่อให้มันเหมือนแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง มีนิดเดียวอะไรประมาณเนี้ยก็กรีดไปทั้งสองข้างนะคะ ค่อยๆกรีดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหัวดินสอนะคะ แล้วเราก็จะใช้หัวปากกาเนี่ยกรีดกรีดไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ กรีดกรีดตื้อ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 ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะมาปัดมาคาร่ากันนิดนึงนะคะ ก็ปัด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 ไปเลยนะคะ ค่อยๆปัดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปัดแบบไม่ค่อยๆปัดเนี่ย มันก็จะอาจจะเป็นก้อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดนิดนึงทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่อยๆไปเลย อันนี้นะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ที่เราจะเอามาป้ายๆนะคะ ตรงที่เราเนี่ยมีรอยสิวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ป้ายๆนะคะ แล้วก็ tap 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 ไปเลยนะคะ ให้มันแบบว่าเนียนๆนะคะ ทุกคนค่อยๆ tap นะคะ แบบว่าค่อยๆตึ๊บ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 อะค่ะทุกคน มีความแคะจมูกเบาๆค่ะ และขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็คือการดัดขนตานั่นเองค่ะ ก็ดัดเลยนะคะ ทั้งสองข้างให้มันมีความงอนเชาะเลยนะคะ ปิ๊ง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 ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาทาลิปกันเลยนะคะ แบบทาลิปนะคะ ทุกคน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงดูกล้องนิดนึงนะคะ แล้วก็ดัดขนตาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าอยากรู้สึกว่าให้มันงอนมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ส่องกระจกสวย ต่อไปค่ะ แล้วเราก็ทาลิปอีกรอบนึงค่ะ ให้มันมีความแบบแดงมากขึ้นนั่นเองค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการทำผมนั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ลอนนะคะ เป็นลอนที่แบบว่าอัตโนมัติระหว่างรอมันร้อนเนี่ยเราก็เล่นกับกล้องไปก่อนนะคะยุกยิกยุกยิกอ่ะลองซับอ่ะร้อนแล้วนะคะเราก็มาแบ่งช่อค่ะ แบ่งช่อตอนแรกเนี่ยเราแบ่งเยอะไปนะคะเราก็ทำใหม่แบ่งเป็นแบบน้อยให้มันน้อยกว่านี้นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ให้ทั่วหัวเลยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ แล้วพอเราทำเสร็จทั้งหัวแล้วนะคะ เราก็ขยี้ขยี้หัวนิดนึงนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชอบอะชอบชอบชอบความแบบมันเล
สั่นคอดีมาก
อืม